สวัสดีครับ FC ที่รักทุกท่าน และเพื่อนๆที่รักทุกท่าน ผมบ่าวลีจากช่องบ่าวลีทีวี วันนี้จะมานำเสนอวิ่งบน2ตัวมาตัวนะครับ เลขวิ่งบน2ตัวมาตัว จะเริ่มจากงวดวันที่1มิถุนายน2567นะครับ ที่ออก530593มาดูนะวิธีคิดนะครับมาดู ให้เอาหลักแสนนะครับหลักแสน คือ5นะ1ครั้ง หลักหมื่น2ครั้ง นะครับ หลักพัน2ครั้งหลักร้อย1ครั้งแล้วก็หลักหน่วย1ครั้ง5บวก3 3บวกกัน2ครั้งก็ได้6บวกกับ5ได้11อันนี้ก็คือ0เป็น11เท่าเดิมนะครับ11บวก5เป็น16 16บวก อีก3ก็เป็น19เอา9มาครับและต่ออีกแต้มหนึ่งคือ0นะครับ9แล้วนับไปอีกตัวนึงคือ0งวดต่อมาก็เลขที่ออกก็คือ504ครับ0มาครับเห็นไหมครับ ครับ มาดูนะครับเพื่อหางวดต่อไปนะครับนี่เราได้งวด วันที่16มิถุนายนแล้วนะครับ มิยอ67 518504มาดูนะ518504หลักแสน1ครั้ง หลักหมื่น2ครั้ง นะครับ แล้วก็หลักพัน2ครั้ง หลักร้อย1ครั้งหลักหน่วย1ครั้งมาดูครับ5 1บวกกัน2ครั้งได้2 5บวก2เป็น7 7บวก8 2ครั้ง8 2ครั้งคือ16 7บวก16 7บวก16เป็น23 23บวก5เป็น28 28บวกอีก4เป็น32เอา2มา32คือเอา2มา แล้วต่อไปแต้มหนึ่งคือ3งวดต่อมา ออก503มาหลักหน่วยครับ มาหลักหน่วย นะครับ งวดต่อมาคืองวดของ1กรกฎาคมนะครับ ได้4 3 4 5 0 3ครับทีนี้เราจะหางวดต่อไปครับ ก็เหมือนเดิมครับ หลักแสน1ครั้งคือ4 1ครั้ง3นี่คือหลักหมื่น2ครั้งนะหลัก2ครั้ง หลักพัน2ครั้งหลักร้อย1ครั้งหลักหน่วย1ครั้งนะครับมาดูครับ3ตรงนี้บวกกัน2ครั้งคือ6 6บวก4ได้10 4 2ครั้งคือ8 10บวก8ได้18 18บวก5 18บวก5เป็น23 23บวกหลักหน่วยที่คือ1ครั้งคือ3เป็น26เอา6มา นับต่อเป็น1แต้มก็คือ7ครับ6 7งวดต่อมา คืองวดที่แล้วนะครับที่ออก3 3 6ครับ วันนี้เข้าหลักหน่วยเหมือนเดิมครับ นะครับ งวดวันที่16กรกฎาคมที่ผ่านมาเนี่ยครับ ออก4 3 4 5 0 3 1กรกฎาคมแล้วก็มา หามาได้6กับ7นะครับแล้วก็ออก ในวันที่16กรกฎาคมก็คือ3 6 7 3 3 6นะครับ เห็นไหมครับ เข้าหลักหน่วย เข้าหลักหน่วย เลขล่างก็21ที่ว่าที่ออกวันออกพรรษานะวันเข้าพรรษาครับ ที่21 20ก็คือวันอาสาฬหะ แล้วก็พอดีตรงกับวัน เฉลิมพระชนมพรรษา12สิงหาพระพันปีหลวงด้วยครับ เลข221เป็นเลขมงคลเลขล่างนะครับ เลขบนก็คือ336นะครับ ทีนี้เรามา คำนวณต่อไปนะครับจากงวด16กรกฎาคม67ที่ออก367 336ครับ มาดูครับ หลักแสนก็คือ3 1ครั้ง หลักหมื่นคือ6 2ครั้ง นะครับ หลักพันคือ7 2ครั้ง หลักร้อยคือ3 1ครั้ง หลักหน่วยคือ6 1ครั้ง ครับมาดูครับ3บวก6 2ครั้งคือ12 12บวก3 15 15 7บวกกัน2ครั้งก็คือ14 15กับ14เป็น29 29บวกไปอีก3นะครับ32 32บวกหน่วยไปอีก6เป็น38เอา8มานะครับ8มา นับเป็น1แต้มคือ9 8 กับ 9 ครับงวดต่อไปนี้ ก็คือ1สิงหาคม นะครับได้8กับ9คิดว่าไม่หลักหน่วยก็หลักสิบนะครับ ไม่หลักหน่วยก็หลักสิบ ท่านลองพิจารณาดูนะครับเพื่อไปประกอบ กับเลขอื่นๆว่าตัวไหนจะมาระหว่าง8กับ9นับเลขสวยทั้งคู่นะครับ8กับ9จะมาหลักหน่วยหรือหลักสิบหรือจะหลักร้อยนะครับ ลองพิจารณาดูนะครับ เข้ามาตั้งแต่แรกเลย9กับ0มา504 2กับ3ได้มา503ครับ9กับ0ออก504 2กับ3ออก503 6กับ7ออก336 8กับ9จะออกตัวไหน พิจารณาดูนะครับ พิจารณาดูบนนะครับของเราแยกบน แยกล่าง ยกเว้นเลขของน้องจีจี้นั่นนะ บางทีก็หลบขึ้นบนอย่างงวดที่แล้ว ผมถึงบอก เน้นล่าง นะครับเน้นล่าง แต่การบนถึงทีมของผมก็ได้ไว้บ้างแต่ไม่มาก ที่ได้มากก็คือวิ่ง3บนของเลขเจ๊เอียดนะครับวิ่ง3บน มาเต็มๆเลยนะครับไม่แยกบนแยกล่างแล้วเหมือนกับ ท่านอื่นที่บางเขาบอกไม่ เขาแยกบนแยกล่างบางคนก็บอกว่าบนล่างซึ่งก็มีโอกาสถูกมากแต่ท่านก็จะต้องลงทุนทั้งบนทั้งล่าง ซึ่งก็อาจจะได้กำไรน้อยหน่อยแต่ก็ เป็นการดีอย่างหนึ่งก็คือกำไรน้อยแต่ก็ปลอดภัย นะครับ ก็คือไม่พลาดบางทีก็มีสิทธิ์หลุดลงล่างได้ นะครับบางทีเขาบอกการบนการล่างนั่นแหละเขา เล่นอย่างปลอดภัยเล่นอย่างระมัดระวัง ถ้าเล่นอย่างวัดดวงก็คือแยกบนแยกล่างอย่างสไตล์ของผมนั่นแหละนะครับ คือเลขวิ่งเนี่ยแยกบนก็คือบนล่างก็คือล่างตัวเดียวไปเลยได้ก็ได้เยอะถ้าไม่ได้ก็คือไม่ได้เลยนี่อย่างนี้เขาเรียกว่า ทีมงานของผมเขาเล่นแบบวัดดวงนะครับแต่ ทีมงานอื่นก็อาจจะเล่นแบบปลอดภัยอันนี้ก็ไม่ว่ากันครับ แล้วแต่สไตล์ ของใครของมันนะครับแบบใครแบบมันแล้วแต่ถนัดนะครับ จะเล่นแบบปลอดภัยการบนการล่างก็ได้แต่กำไรน้อยจะเล่นแบบวัดดวง แยกบนแยกล่างแต่กำไรมาก ก็แล้วแต่นะครับแต่ทีมของผมเพื่อนๆผม แยกบนแยกล่างครับเลขวิ่ง แต่ เลขของบางท่านที่ได้มาเป็นเลขลับเลขอะไรอย่างนี้ก็อาจจะ กันบนกันล่างไว้บ้างอย่างงวดที่แล้วที่ได้มา61ของน้องจีจี6มาบน1มาล่างซึ่งถ้าวิ่งทั้งบนทั้งล่างก็ได้ทั้งบนทั้งล่าง เลขเจ๊เอียดบอกบนอย่างเดียว3ก็มาเต็มๆครับ ไงก็แล้วแต่ขอให้ FC ทุกท่านสุขภาพแข็งแรงอย่าเจ็บอย่าจนนะครับ โชคใหญ่ เร็วๆนี้นะครับขอให้โชคดีทุกๆท่านนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดตามและกดติดตามให้ด้วยนะครับและเพราะว่าผมจะมี เลขลับ แล้วก็เลขวิ่ง เช้าวันหวยออก เช้าวันหวยออกเลยครับย้ำอีกครั้งว่าเช้าเลยนะครับประมาณ 7 โมง 8 โมงอ่ะ ถ้าผมจะเข้าสวนยางผมจะลงคลิปก่อนเลยนะครับ ขอให้ท่านเฮงๆปังๆทุกท่านครับสวัสดีครับ